สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่ฝนจะพาทำขนมเทียนแก้วทำไม่ยากเลย ไม่ต้องใช้ใบตองให้ยุ่งยาก สะดวกมาก เริ่มจากนำถั่วเขียวซีกไปแช่น้ำประมาณ 4 ชั่วโมง แล้วก็นำมานึ่งให้สุกนะคะ ทีนี้ก็มาตำให้ละเอียดเลยนะทุกคนนะ ในส่วนของความละเอียดแล้วแต่ความชอบแม่ฝนก็อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่ เพราะว่าต้องการ texture ที่มันเป็นถั่วเขียวนั่นเอง ทีนี้ก็ตำสามเกลอเลยค่ะ ก็จะมีกระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชี พักเอาไว้ก่อน ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะนำหัวหอมแดงสับนะคะ มาเจียวให้เหลืองหอมเลยพอเหลืองเสร็จเราก็ปิดเตา ตักน้ำมันบางส่วนไว้นะคะ เพื่อเอาไว้สำหรับการทาแม่พิมพ์นั่นเอง ทีนี้เราก็นำถั่วเขียวที่เราตำจนละเอียดใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยสามเกลอน้ำตาลทรายแดงแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ทุกคนจ๋าใส่เกลือลงไปนิดหน่อย ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ถ้าน้ำแห้งสามารถเติมน้ำได้ลงไปนิดหน่อยนะคะ ค่อยๆ ผัดจนกว่าน้องจะงวดแล้วก็หอมดีค่ะ ทุกคนจ๋าพอเริ่มเหนียวแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เราก็ปิดเตาพักเอาไว้ก่อน รอให้ไส้ขนมของเราเย็นก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำการปั้นกันค่ะ แม่ฝนก็ปั้นลูกประมาณสักพอดีคำแต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับแม่พิมพ์ของเราด้วยนะพอปั้นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ช้อนนะคะ กดน้องให้เป็นแบนๆนะคะ ทุกคนเพราะว่าเวลานำไปใส่แม่พิมพ์จะได้สวยๆ ต่อไปก็จะถึงขั้นตอนของการเตรียมแป้ง แม่ฝนใช้แป้งมันแล้วก็ใช้แป้งท้าวนำมาผสมแล้วก็ร่อน เติมน้ำตาลทรายขาว แล้วก็น้ำใบเตยลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ สังเกตเนื้อแป้งว่าถ้าละมุนดีแล้วก็ถือว่าใช้ได้ค่ะทุกคนจ๋า หลังจากนั้นก็ตั้งกระทะใช้ไฟอ่อนนะคะนำแป้งที่เราผสมลงไปคนค่ะ การทำแบบนี้จะทำให้แป้งของเรานั้นเซ็ตตัว ลักษณะแบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะนำแม่พิมพ์ของเรานะคะ มาทาน้ำมันหอมเจียวเมื่อสักครู่ การทำแบบนี้จะทำให้ขนมของเราไม่ติดแม่พิมพ์ แล้วก็เพิ่มความหอมนั่นเองค่ะทุกคนจ๋า หลังจากนั้นเราก็จะนำแม่พิมพ์ของเรานั้นไปใส่ซึ้งนะคะ แล้วก็หยอดน้ำแป้งลงไปนิดนึงนะคะ ทุกคนนะ พอหยอดแบบนี้แล้วเราก็จะมาใส่ไส้ขนม พยายามวางคัดไส้ขนมของเรานั้นให้อยู่ตรงกลางค่ะ เวลาแกะออกมาแล้วจะได้สวยๆ พอเราใส่ไส้ขนมเสร็จแล้ว เราก็จะเติมแป้งที่เหลือลงไปให้เต็มแม่พิมพ์เลยนะคะ พอหยอดแบบนี้ครบแล้ว เราก็จะทำการนึ่งกันค่ะ เวลานึ่งก็จะใช้ความร้อนอยู่ที่อุณหภูมิปานกลางประมาณ 15 นาทีเท่านั้นเอง ว้าว เห็นไหมคะ สุกแล้วค่ะทุกคน พอสุกแล้วนะคะ เราก็จะทำการคีบขนมออกมาค่ะ เราจะรอให้ขนมของเรานั้นเย็นตัวลงซะก่อน จะได้ทำการแกะออกจากแม่พิมพ์ง่าย ๆ นั่นเอง พอเย็นตัวแล้วแป้งของเราก็จะใสแบบนี้เลยค่ะ น่าทานมากๆเลยนะ ทีนี้ไปทำการแกะกันเลยค่ะ ใช้ช้อนนะคะ ค่อยๆตะล่อมขอบขนมของน้องนะคะ แล้วทีนี้เราก็ทำการบีบออกจากแม่พิมพ์ได้เลยค่ะ จะออกได้อย่างง่ายดายหน้าตาก็จะดีแบบนี้นะคะ ทุกคน กลิ่นหอมมากๆเลยทำง่ายอร่อยด้วยสำหรับคนเมืองที่หาใบตองยากนะคะ เหมาะสุดๆเลยค่ะ คลิปนี้แม่ฝนต้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแม่ฝนจะทำขนมอะไรเดี๋ยวตามกันไปดูนะคะ